สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป.6 ทุกคนนะครับ คลิปนี้ครูอุ้มมุมสบายก็จะพานักเรียนมาฝึกทำแบบฝึกหัด 6.12 นะครับ ในเรื่องของการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับ นักเรียนก็อย่าลืมกดติดตามช่องของครูอุ้มไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปและเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับครูอุ้มด้วยนะครับ การหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะครับ เรามาดูกันนะครับ ข้อที่1นะครับสามเหลี่ยมที่โจทย์ให้มาก็คือสามเหลี่ยมจชชนะครับจชชนะครับเรามาหาพื้นที่กันนะครับ วิธีทำ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม พื้นที่ ของรูป สามเหลี่ยม นะครับ สูตรก็คือเศษ1ส่วน2คูณ ความสูง แล้วก็คูณ ความยาวฐานนะครับอุ้มเขียนฐานเลยแล้วกันเศษ1ส่วน2คูณความสูงแล้วก็คูณฐานนะครับ ดังนั้น นะครับ สามเหลี่ยมจ ชแล้วก็ช นะครับ มีพื้นที่ ก็จะเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณความสูง ความสูงในที่นี้ก็คือ เส้นตรงที่ลากลงมาจากมุมยอดมา หาฐานตั้งฉากกับฐานนะครับ ก็จะเป็นเส้นนี้นะครับ ส่วนจชก็จะกลายเป็นฐานนะครับ ความสูงก็คือ6ใช่ไหมครับ คูณกับฐานฐานก็คือ8นะครับ เราก็จะได้ เท่ากับเราก็เอา2ตัดกับ6หรือกับ8ได้เลยหุ้มตัดกับ6นะครับ2 1เป็น2 2 3เป็น6นะครับ ก็เหลือ8คูณกับ3ก็จะได้เท่ากับ24หน่วยก็เป็นตารางเมตรนะครับ ตาราง เมตร ถ้าการหาพื้นที่นะครับ หน่วยจะเป็นตารางเมตร นะครับ เพราะหน่วยตรงนี้เป็นเมตรนั่นเองนะครับเราก็ตอบได้เลย24 ตารางเมตร นะครับ ต่อไปเรามาดูต่อในข้อที่2นะครับ ข้อที่2นะครับรูปสามเหลี่ยม A B E นะครับ วิธีทำเราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม พื้นที่ของ รูปสามเหลี่ยม นะครับก็เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณ ผมใช้คำว่าคูณสูงก็คือความสูงนะครับจะได้ไม่ต้องเขียนเยอะคูณฐานก็คือความยาวของฐานนะครับ ดังนั้น นะครับ สามเหลี่ยม A B E นะครับ มีพื้นที่ ก็จะได้เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณความสูงเราก็มาดูว่าสามเหลี่ยมนี้ความสูงคืออะไรนะครับ ฐานคืออะไร ข้อนี้เราจะใช้ E B เป็นฐานนะครับ E B เป็นฐาน ความสูงก็คือเส้นตรงที่จุดนี้นะครับที่ลากมาตั้งฉากกับฐานก็คือ18นะครับ ส่วนฐาน E B E ก็คือ 45 นะครับหน่วยเซนติเมตรก็จะเป็น ตาราง เซนติเมตร นะครับ ตารางเซนติเมตร ก็จะได้เท่ากับ เราก็เอา ตัดทอนก่อนได้เลยนะครับเอา2ตัดกับ18ได้ใช่ไหมครับ2 1เป็น2 2 9 18ถ้าตัดทอนไม่ได้นะครับเราก็ เอาความสูงคูณกับฐานแล้วมาหาร2นะครับ9คูณกับ45ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ405นะครับ ตารางเซนติเมตร ตารางเซนติเมตร เดี๋ยว เซนติเมตร นะครับ ต่อไปข้อที่3ตอบก่อนตอบนะครับ ก็405ตารางเซนติเมตร นะครับ ต่อไปข้อที่3วิธีทำนะครับ ถ้าทำข้อ แรกข้อ1ข้อ2เข้าใจจำสูตรได้ก็ง่ายเลยนะครับ พื้นที่ ของรูป สามเหลี่ยมนะครับเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณ สูงคูณฐาน ความสูงแล้วก็ความยาวฐานนะครับ ดังนั้น สามเหลี่ยมอะไรครับโจทย์ให้คือสามเหลี่ยมรมยนะครับรมย มีพื้นที่ มีพื้นที่นะครับ ก็เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณความสูง ความสูงคือเท่าไหร่ครับรูปนี้ง่ายนะครับ ความสูงเอาตรงเส้นปะเลยก็คือ 32 นะครับ ลากลงมาตั้งฉากกับฐาน ฐานก็คือ 27 หน่วยเป็นตารางวาใช่ไหมครับ เพราะหน่วยเป็นวาต้องเป็นตารางวา ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับเราตัดทอนได้เลย 2 1 เป็น 2 2 16 เป็น 32 ก็จะเหลือ 16 คูณกับ 27 นะครับ ก็จะได้ 432 ตารางวา นักเรียนก็ตอบได้เลยนะครับ 432 ตารางวา นะครับ ต่อไปข้อที่ 4 นะครับ ข้อที่ 4 วิธีทำ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม พื้นที่ของรูป สามเหลี่ยมนะครับ เหมือนเดิมเลยสูตรก็คือเศษ1ส่วน2คูณ สูงความสูงนะครับ คูณความยาวของฐาน คูณฐานนะครับ ดังนั้น สามเหลี่ยมทอทหารทอธงนอหนู มี พื้นที่นะครับ เท่ากับเศษ1ส่วน2ความสูง ความสูงก็คือเหมือนเดิมครับ เส้นปะตรงนี้มาเลยนะครับ ก็คือ 16 ใช่ไหมครับ คูณกับฐาน ฐานก็คือ 19 นะครับ เราก็ตัดทอนได้เลย ข้อนี้เหมือนกัน 2 1 เป็น 2 2 8 16 นะครับ ก็เหลือ 8 คูณกับ 19 หน่วยก็จะเป็น ตารางวานะครับ 8 คูณกับ 19 นะครับ ก็จะได้เป็น 152 ตารางวา ตารางวานะครับ ก็ตอบได้เลย 152 ตารางวา นะครับ ต่อไปข้อที่ 5 นะครับ ข้อที่ 5 ข้อที่ 5 อุ้มขอตัดไปอีก1คลิปนะครับ เพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปนะครับ ยังไงก็ฝากนักเรียนช่วยติดตามข้อที่ 5 ข้อที่ 6 ข้อที่ 7 ข้อที่ 8 ในคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ